ทำไม
พ่อหนูไม่ให้มันมา
นั่นไง
ล้อเล่นนะแม่
โตเป็นสาวไปซิ
ค่าเวลาไปรับรางวัลไว้ก่อน
ขอบคุณสำหรับรางวัลทางออนไลน์ด้วยนะคะทุกวันนี้จะไม่ให้ฉันเนี่ยน้อยอกน้อยใจได้ยังไงพ่อน่ะรักแค่รักคัดใช้แต่ฉันคนเดียวเลยพี่สาวเนี่ยไม่เคยใช้งานโน่นเอาเข้าไปในเมือง
คุณหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหนูพูดใหม่ว่าคุณหนูเนี่ยไม่เคยไม่เคยโดนคุณพ่อใช้งานได้ยังไง
ทำไมอ่ะโดนใช้อยู่คนเดียว
ทุกวันเนี้ย ทุกวันเนี้ยนะ
เออ
คุณหนูเนี่ยโดนคุณพ่อใช้อยู่แล้วทุกวันเช้ามากวาดบ้าน
ใช่
เย็นมาทำกับข้าว
ใช่
เช้ามาไปซื้อกับข้าวเนี่ยไม่โดนใช้ได้ไงคุณหนู
ใช่ ก็นั่นน่ะสิก็ไม่อยากโดนแบบนี้อยากเข้าไปในเมืองแบบพี่สาวบ้าง
แหม เดี๋ยวสักวันคุณหนูก็ได้เข้าเองวันนี้ต้องไปทำกับข้าวแล้ว
หมันไส้ ฉันอยากจะบอกนะว่าพี่ดาราวดีน่ะสวยก็ไม่สวยฉันน่ะสวยกว่าตั้งเยอะถ้าฉันเข้าไปในเมืองนะฉันอาจจะไปเจอคนหล่อๆจะได้เอาฉันเนี่ยเข้าไปทำงานในเมืองบ้าง
แหมเดี๋ยวคุณหนูเนี่ยสวยอยู่แล้วใครมาเดินมาแถวเนี้ย พาคุณหนูเข้าไปในเมืองก็ได้
และนี่ กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยพ่อบอกว่าจะกลับจากในเมืองมากินข้าวกับข้าวกับปลาเนี่ย
เออคุณหนู
พี่เตรียมหรือยัง
ยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ
ว้ายตายแล้วเดี๋ยวถ้าพ่อมาไม่มีข้าวกินอ่ะโดนตีอีก
เอ้า ก็คิดว่าคุณหนูเนี่ยไปซื้อข้างนอกมาไว้ให้คุณพ่อแล้ว
ไม่ได้เรื่องแล้วเอาอย่างนี้เรารีบไปทำกับข้าวเตรียมกับข้าวไว้พ่อก่อนดีกว่า
งั้นเรียกไปเถอะจ้ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีเขามีออนไลน์แล้ว
แป๊บเดียวเสร็จเลย ใช่
สั่งไลน์แมนมา
แน่นอนค่ะคุณหนูแป๊บเดียวไม่ต้องไปลงมือทำ
เรียบร้อยแล้ว กับข้าวน่ากินจังเลย
คุณหนู
อะไรอีกอะพี่
เออลืมน้ำ
เอ้า
ลืมน้ำค่ะ
ตายแล้วแล้วไม่มีน้ำให้พ่อกินก็ติดคอแย่นะสิ
ตายแล้ว แล้วจะทำไงล่ะคะคุณหนู
ก็รีบไปซื้อสิ
งั้นให้พ่อกินก่อนได้ไหมคะไม่ต้องกินน้ำ
โอ้ยไม่ได้หรอกแล้วถ้าเกิดเขามาเหนื่อยๆคอแห้งเข้าอ่ะเดี๋ยวก็โดนด่าอีกไปเรารีบไปเอาน้ำกันก่อนไปเร็ว
เดี๋ยวไปหาน้ำก่อนค่ะ
ลืมน้ำได้ไง
ก่อนมาก็ลืม ข้าวปลายังไม่ได้กินเลย
เออหิวเหมือนกันเนี่ยพวก
แล้วมาถึงบ้านราชครูแล้ว
ใช่
ไม่รู้มีข้าวกินหรือเปล่าเข้าเข้าไปดูก่อนไหม
มี เราเข้าไปดูก่อนพระองค์ท่าน
ถ้าราชครูไม่อยู่ด้วย
แต่อยากกินถั่วต้มมากเลยตอนนี้
เฮ้ย ไอ้เบน รอดตายแล้วเว้ยพวกเรา
พระองค์ท่าน
กับข้าวคุ้นๆเหมือนเมื่อเย็นเลยเว้ย
กับข้าวเมื่อเออคุ้นคุ้นเว้ย
แกงเขียวหวานไก่ทอดมันของโปรดกูเลยวะ
แกง ของโปรดเลย
เอาอย่างนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงขอกินก่อนแล้วกันยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาเลย
พระองค์ท่านเสวยและพระยาข้าเจ้ากระหม่อมจะคอยดูให้
เออมึงดูดีแล้ว ไม่ต้องกินหรอกเปลือง กูกินเอง
น่ากินเหมือนกันนะแม่
ไปเร็ว
อันนี้อร่อยจริงกูยืนยัน
เอาน้ำไปให้พ่อน้ำกำลังเย็นเลยเดี๋ยวพ่อมาเนี่ยจะได้ชื่นใจ
เห็นแล้วหิว เป็นไงพระองค์ อ้าม โอ้โอ้โอ้
โอ้
หยุดเลยเป็นใครมาจากไหนเนี่ยมากินข้าวของพ่อไม่ได้ยังไง
โอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
ขายข้าวออกมาเดี๋ยวนี้ขายออกมาขายออกมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย นี่เธอเป็นใครเนี่ย
มัวแต่ห่วงกินข้าวไอ้นั้นเก็บตังค์ไปแล้ว
ให้ฉันกินสักสองสามคำก่อนก็ไม่ได้
มึง
รีบออกมาแล้วเกิน
มึงอย่าไปบอกเขาสิ
สักแป๊บหนึ่งก็ไม่ให้กินเดี๋ยวก่อนเธอสองคนจะเป็นใครกล้าดียังไงเข้ามากินข้าวของพ่อฉันรู้ไหมว่าข้าวนี้ฉันเตรียมไว้ให้พ่อและบ้านหลังนี้ฉันก็เป็นเจ้าของบ้านแล้วเป็นใครมาจากไหนฮะ
เออ เออ เออ
นี่
เดินมาไม่ได้ดูตาม้าตาเรือเลยเหรอว่าบ้านหลังนี้เขามีเจ้าของและ
เออ เออ เออ
เออ
กับข้าวน่ะเขาก็ทำไว้ให้ใครกินแล้วมากินกับแม่
เออ เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผีจับปากมาพูดเรื่องอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูไปนอนก่อนนะ
มึง เฮ้ยไม่ได้ มึงไปถามมันดิ
นางเอกพูดขนาดนี้กูหลับด้วย
มึงไปถามมันดิ
ทำไมอ่ะ
หายใจรูไหนเนี่ย
นี่
เขาไม่รู้
อิงฟ้าเขาไม่หิวมาจากไหนเนี่ยฮะ
เขาไม่รู้หายใจ
อ๋อ
น่ากินข้าวเย็น
จะพาไปเลี้ยงข้าวเลยเหรอ
เลี้ยง บอกกินไม่อิ่ม
บอกว่าให้คายออกมาไงว่าข้าวเนี่ยเป็นของฉันฉันทำไว้พ่อฉันกิน
เจียมหน้าเจียมตัวซะด้วย
ทำไมต้องเกลียด
จะทำอะไรรู้หรือเปล่าว่าเราเป็นใครเธอเป็นใคร
ไป คุณหนูดูสิเนี่ย
เงาหัวเธอจะขาดรู้ไว้ซะมั่ง
ทำไมต้องกลัวด้วยก็ในเมื่อบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านของฉัน และข้าวนั้นน่ะฉันก็เตรียมไว้ให้พ่อฉันกิน
ถ้าอย่างนั้น
เจ็บมือเลยกู
ว่าแต่เธอนั่นแหละเป็นใคร
เราขอแนะนำตัวให้รู้จักเลยแล้วกัน เราให้นามว่าโอรสสิงหานุวัตรเป็นราชโอรสของเสด็จพ่อ กิตดาข้าวจากกระเด็น
ใช่เจ้าข้าวติดคอ
เป็นราชโอรส
คุณหนูดูที่มีกินน้ำด้วยเนี่ย
รู้ไว้ซะด้วยไม่กล้าด่าแล้ว
อุ้ย แป๊บนึง
รู้ว่าเป็นเจ้า
กูได้กินถั่วต้ม
นนหิวก็กินถั่วนน
อ๋อพี่กุ้งอ่ะขอขอบพระคุณสำหรับพี่กุ้งนะสำหรับถั่วต้มนะมีอีกถุงไหมพี่
เดี๋ยวก่อนนะหยุดเลย ฉันไม่สนใจทั้งนั้นแหละว่าคุณเป็นใครเพราะฉันก็ไม่รู้จักแต่ณสถานที่นี้มันเป็นบ้านของฉัน ฉันไม่อนุญาตให้ใครเข้ามา และนี่มากินข้าวแถมยังกินน้ำอีกไร้มารยาทที่สุดออกมาจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
แล้วไง ทำไมมันจะกินไม่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าไม่อยากหัวขาด
ทำไม
ขอโทษเราซะและโทษครั้งนี้ เราจะยกโทษให้
เรื่องอะไรฉันต้องขอโทษ
อ่า
ฮะ
ไม่ขอโทษ
แล้วทำไมต้องขอโทษอ่ะเธอนั่นแหละต้องขอโทษฉัน
แม่นางขอโทษเราดีๆดีกว่าถ้าท่านไม่อยากตายอยู่ตรงนี้
ใช่
ขอโทษมาซะ
อะไร แค่ไม่ขอโทษนี่ถึงกับตายเลยเหรอ
ใช่
เจ้านะ
พูดไปเล่นไป ไม่ขอโทษ
ถ้ามึงไม่ขอโทษวันนี้กูสิงหานุวัฒน์จะกุดหัวมึงเอง
ทำไม
นั่นไง
คุณหนู นี่จะฆ่าจริงๆเหรอเนี่ย
นั่นไง
กูไม่สนใจด้วยว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชาย
มึงไม่ห้ามเลยอะ
แต่ถ้าใครมาเหยียดหยามหรือด่ากู
เจ้าอะไรรุนแรงขนาดนี้
กูฆ่าทุกคน แล้วมึง
อ้าว
มึงต้องห้ามดิ
ก็เป็นคนแรกที่กูจะฆ่า
คนโมโหหิว
หน้าตาก็ดีไม่น่าใจร้ายใจดำเลย
พูดมากไปสิ
ข้าวหมด
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปแล้ว
พี่ดาวดีช่วยด้วย
ตามฆ่ามัน
กำลังหิวเลย
กินข้าว กินข้าว
ช่วยด้วย
กินข้าวก็ยังโมโหหิว
ช่วยฉันด้วย คุณเนีย ช่วยด้วย อะไรกันนะแค่ไม่ขอโทษแค่นี้ถึงขนาดจะต้องฆ่าเลยเหรอช่วยด้วย
ไปแล้วค่ะ
ช้าก่อนเลยค่ะ
มีอะไรจ๊ะ
ผมท่าน
หลับตาทำไมเพคะ
อ่าพูดมาก มีอะไรจ๊ะ
ไป
ชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้ว
ผมฉันดาราวดี
ดาราวดี
พระองค์ท่านสิงหานุวัฒน์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เกิดอะไรขึ้นไหมคะ
โอ้อันนี้อันนี้เจ้าของร้านมาเองเลยใช่ไหมขอบคุณครับ
เกิดอะไรขึ้น
เราอยากจะรู้ ทำไมเจ้าต้องออกมาขวางด้วย เป็นอะไรกับแม่นางคนนั้นหรือ
ก็ทัศนียาเป็นน้องสาวของหม่อมฉันดาราวดีเพคะ
เป็นน้องของเจ้า หน้าตาไม่เคยเห็น ใครถูกเก็บมาเลี้ยงกันแน่เนี่ยอยากจะรู้เหลือเกิน
พระองค์ท่านเกิดอะไรขึ้นไหมคะน้องสาวของหม่อมฉันทำอะไรผิดทำไมถึงต้องฆ่าต้องแกล้งกันเลยล่ะเพคะ
เพียงแค่เรา ไปกินข้าวที่บ้านน้องสาวเธอหรือบ้านของเธอ เขาเข้ามาเห็นไม่พอใจก็มาด่าเราต่างๆนานาคนอย่างเรามันอารมณ์ร้อนอยู่แล้วด้วยความโมโห ก็เลยบอกให้เขาขอโทษแต่นางไม่ขอโทษเราจำเป็นที่จะต้องกุดหัวนางเพราะนางเหยียดหยามเรามากเกินไป
พระองค์ท่านน้องสาวของหม่อมฉันเป็นคนอย่างนั้นงั้นหม่อมฉันขอประทานอภัยแทนน้องสาวของหม่อมฉันด้วยถ้าเกิดพระองค์ท่านจะเอาผิดเอาโทษหรือจะเอาอะไรหม่อมฉันดาวรดียอมที่จะรับแทนน้องสาวเพคะ
จริงเหรอดาราวดี สิ่งที่ท่านพูด ว่าจะรับโทษแทนน้องสาวของเจ้า หวังว่าเจ้า จะทำได้นะ คำขอโทษเราไม่ต้องการ ชีวิตน้องสาวท่านเราก็ไม่ต้องการแล้วด้วย สิ่งที่เราต้องการ เราต้องการเธอ มาเป็นเมียจ้ะ
พระองค์ท่าน
องงอชาองงอย
ทำไมพูดแบบนี้เพคะ
น้องได้กับพี่ถือว่าดีถ้าได้ละพี่จะซื้อแหวนเพชรแหวนเพชรให้ใส่เวลากลางวันจะให้ใส่แหวนเพชรตกกลางคืนแล้วพี่จะเทแหวนเพชรให้
โอ้ เฮ้ย ทำไร อ๋อ
แหวนเพชรให้จะซื้อเปอยู่วันที่เป็นสายย้อนย้อนน้องเป็นคนนอพี่ก็เป็นคนคอยหรือแม้จะนอนแหกหูก็ตามทีหรือแม้จะนอนแหกตาก็ตามใจ
โอ้ดูเอวดูเอว เฮ้ย โอ้ตกใจหมด
เอชา เอชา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 
โอเคครับเดี๋ยวก็จบเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยว
นอเร
อะไรกันแบบนี้คะ
ก็เจอกันคลิปหน้าผม
จะพี่ดูโฉมหน้าปะรองหน้าปะพักมองทางไหนก็น่า